Pull the trigger without thinking. There's only one way down this road. It was like a time bomb set in motion. We knew that we were destined to explode. And if I had to pull you out of the wreckage, you know I'm never gonna let you go. We're like a time bomb, gonna lose it. Let's defuse it, baby. We're like a
ผมนี้ก็การ Katana TV กันนะครับ ผมวันนี้นะครับเราจะมาเอ่อ tutorial Sony Vegas Pro นะฮะ สำหรับวันนี้ครับเราจะมาอยู่กับการตัดต่อวิดีโอ basic นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้มันอ่าเสียเวลาอะไรมากนะฮะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปกันเลยครับ ก็นะฮะผมจะไม่ค่อยสำรองคลิปทุกอย่างไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะมันจะเป็นมันจะไปอยู่ในหมวดของทุกอย่างของผมหมดเลยนะฮะ ก็คือจะอยู่ที่ไฟล์วิดีโอของผมทั้งหมดนะฮะ ข้อแรกครับการตัดต่อครับ ถ้าเกิดคุณมี intro ครับ เอา intro มาก่อนครับ ครับ พอ intro มาแล้วครับ ต่อมาครับ ก็คือตัวคลิปครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเอา channel เอ่อคลิปของ channel เก่ามานะฮะ หลังจากนั้นครับก็ ทีนี้ครับก็มานั่งหาดูนะฮะว่า intro เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะ การการกด S นะฮะ จะเป็นการตัดตัดผ่าวิดีโอนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับพึบนะฮะ เป็นการตัดวิดีโอนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นครับ การลากให้มันเชื่อมกันอย่างนี้นะฮะ สังเกตนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นไอ้ตรงนี้นะฮะ มันพอมันเชื่อมกันนะครับผมนั้นปกติผมจะทำเป็นหนึ่งวินะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ หลังจากนั้นฮะวิ แล้วก็กรณีที่คุณรีบนะฮะ ไอ้ตัวนี้ช่วยคุณได้นะฮะ ดูนะฮะ สวัสดีครับ โอเคครับ กรณีที่เสียงคุณเบาเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอแบบปรับไอ้นี่ก่อน ผมลืมตัดเอาโลนะฮะ นะ มีคนทักผมมานะฮะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะ ใครทักมาวะ โอ้ย นะฮะ โอเค ช่างมันนะฮะ การที่การที่คุณจะแลกแยก layer นะฮะ ก็คือ อ่า เดี๋ยวดูทำให้ดูนะฮะ อ่ะ ถ้าเกิดคุณจะแลกแยก layer นะฮะ ตอนแรกนี่ถ้าเกิดคุณยังไม่แยกนะฮะ ถ้า delete นี่คือจะหายไปทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่คุณแยก out row out นะฮะ ก็คือกดตัว U นะฮะ จะเป็นการแยกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ การ delete แต่ละ track มันก็ว่าไปอย่างนะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นครับ เราเรากด Ctrl C ครับเพื่อ copy track นั้นๆนะฮะ อันนี้คือต้องใช้อีตัว U นั้นก่อนนะฮะ จากนั้นก็ครับ โอ้ ผมลืมไอ้นี่ ผมลืมเอามาวางนะฮะ มันต้องสร้าง layer ใหม่ก่อนนะฮะ แล้วก็เอามาวางใน layer นะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาที่อ่าด้านหน้านี้นะฮะว่าเอ้ย เราจะทำให้มันอ่าประมาณเท่าไหร่นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมจะตัดประมาณนี้เลยนะฮะหนึ่งนาทีนะฮะ เอ้ยหนึ่งวินาทีนะครับ หลังจากนั้นครับไอ้ตรงด้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ทำอย่างนี้นะฮะโอเคตรงขอบขอบนี้นะฮะมันจะไอ้ตรงขอบขอบนี้คุณสังเกตไหมฮะว่ามันจะมีสัญลักษณ์ไอ้ตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะก็พอพอพอเมาส์มันเป็นอย่างนี้นะฮะให้คุณลากได้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นการทำ fade out นะฮะ fade in fade out นั่นเองอันนี้ fade in อันนี้ fade out นะฮะแล้วแต่นะฮะโอเคนะฮะ
เออเล่นเกมเอลซอนนะ
โอเคครับหลังจากนั้นนะฮะเรามาถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำ transition นะฮะหรือการเข้าให้ให้รวดเร็วนะฮะเอ้ยไม่ใช่การทำทางตอนเวลาเข้านะฮะให้สวยงามนะฮะให้คุณมาที่ transition ครับหลังจากนั้นก็มาเลือกกันเลยครับว่าเราจะทำยังไงนะฮะคุณจะทำยังไงก็ได้นะฮะแล้วแต่นะฮะเร็วตี้เร็วตี้นะฮะโอเคนะฮะอันนี้คือผมพูดเร็วๆนะฮะเนื่องจากว่าใครฟังไม่ทันก็กรุณาย้อนกลับไปฟังนะฮะโอเคนะฮะผมจะใช้แฟลชนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมใช้แฟลชค่อนข้างบ่อยนะฮะโอเคนะฮะผมก็จะเอาแฟลชมาวางอย่างนี้ครับโอเคครับถ้าเกิดเออผมลืมบอกไปนะครับถ้าเกิดเสียงคุณเบาเกินไปนะฮะถ้าเกิด intro เนี่ยเสียงเบาอยู่แล้วแล้วเสียงตัวไอ้นี่เบาด้วยนะฮะให้คุณกดเร่งเดซิเบลด้านหน้านี้ได้นะฮะอันนี้คือ volume นะฮะ volume นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะแล้วไอ้ตรงนี้จะเป็นเดซิเบลอันนี้คือจะเป็นเดซิเบลปกติถ้าเกิดฟังอย่างนี้นะฮะ
นี่เราจะมาเออเล่นเกมเอลซอนนะ
เสียงมันจะประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดเราเร่งเสียงครับให้เสียงมันดังครับ
นี่เรามาเออเล่นเกมเอลซอนนะวันนี้จะมาเล่น
สังเกตดูนะฮะแท็บ
ทำไมเขาใช้ไม่ได้วะ
แท็บ เมื่อกี้สังเกตดูนะฮะว่าแท็บแรกนะฮะกับแท็บที่สองอ่าแท็กแรกกับแท็กที่สองนะฮะไอตัวนี้มันจะสุดเลยแต่ว่าไอตัวนี้จะไม่สุดนะฮะดูนะฮะ
เออใช่ลืมบอกไปวันนี้นะเรามีแขกสองคนนะคือ
นะฮะตามนี้นั่นเองนะครับนะครับผมโอเคนะฮะก็ถ้าเกิดคุณมีออโลนะฮะคุณจะตัดต่อยังไงก็ได้นะฮะโอเคต่อมาครับเราจะมาที่ไหนต่อแต่โอเคเดี๋ยวเรามาเรื่องไหนก่อนอันนี้เป็น basic นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมจะไปอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้คือวิดีโอ เอฟ เอ็กซ์ ครับถ้าเกิดคุณจะทำอ่าแบบภาพแบบเก่าๆนะอย่างเช่นคุณจะอันนี้เป็นวิดีโอย้อนหลังนะฮะคุณอยากให้ภาพมันเก่าๆก่อนแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆมันเกิดชัดขึ้นมานะฮะคุณก็จัดไล่เลยนะฮะก็คือทำเนี่ยไอตัว U นั้นก่อนก็ได้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการตัด track นะฮะหลังจากนั้นก็เลือกลงมาครับอ่าคุณจะทำยังไงก็ได้นะฮะอย่างเช่นจะทำให้มันอ่าทำให้มันสว่างทำให้มันเบลอทำนู่นนี่นั่นบาบาบาและอีกมากมายนะฮะโอ้เดี๋ยวผมจะใช้ frame effect ละกันนะฮะโอเค frame light frame effect โอเค frame effect very old film ฮะ low quality นี่อันนี้แล้วก็เอามาวางนะฮะหลังจากนั้นนะเราก็แค่กดลากออกมาวางได้เลยนะฮะแต่ว่าสำหรับ transition นะฮะเราต้องลากออกมาไว้ตรงนี้เท่านั้นนะฮะเออในในถ้าเกิดในกรณีที่ว่าคุณไม่มี intro นะฮะแล้วคุณทำ fade out อย่างนี้นะฮะไอ้ fade in fade out อย่างนี้นะฮะคุณก็สามารถทำอย่างนี้ได้นั่นเองนะฮะโอเคตามนี้นะฮะถ้าเกิดคุณใส่แล้วครับมันจะเป็นประมาณนี้ฮะ
ครับผมวันนี้เราจะมาเออเล่นเกมเอลซอนนะวันนี้เราจะมาเดินเล่น
มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมโอเคนะฮะก็อันนี้นะฮะถ้าเกิดคุณถ้าเกิดเสียงกรณีที่เสียงดังเกินไปครับคุณสามารถปรับที่ volume ได้นะฮะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะกดไอตัวด้านบนตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรับนะฮะอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็ภาพมันก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะโอเคตอนแรกนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะฮะโอเคอย่านะฮะโอเคถ้าเกิดเราจะใส่เทคครับให้มาที่ Media Generator ครับหลังจากนั้นครับอันนี้จะเป็นเทคครับแบบเคลื่อนไหวนะอย่างเช่นนะครับผมจะสร้างเด็กขึ้นมาว่า this is this come this year this come this come this fucking Dragon Ball Falada นะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะเขียนว่า Falada นะโอเคฟัสโลดาโอเคฟัสโลดา ฟอสโลดอเออจะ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 ปะอาปะจะอาจะเออเออ control ทำไมวะเนี่ย กดกดเพื่อ ฟอสโลดอแล้วถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนฟอนต์นะฮะกด Ctrl A นะฮะเพื่อครอบคลุมทั้งหมดนะฮะหรือไม่คุณก็ลากกดจับลากเลยนะฮะแล้วไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนฟอนต์นะฮะโอเคครับสมมุตินะฮะผมจะเลือกเป็นฟอนต์ R ฟอนต์ อี เอ Sport อย่างนี้นะฮะโอเคมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคหลังจากนั้นนะฮะโอเค ถ้าเกิดมันเป็นฟอนต์นะฮะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะฮะมันดูนะฮะ
ทำไมเขาใช้ไม่ได้วะ เออใช่ลืมบอกไปวันนี้นะฮะเรามีแขกสองคนนะคือคุณ
ฟอนต์โลเตอร์ประมาณนี้นะฮะโอเคนะฮะหลังจากนั้นครับถ้าเกิดคุณต้องการทำเป็นเทคปกตินะฮะให้คุณมาตรงนี้ฮะอันนี้จะเป็นเทคปกตินะฮะถ้าเกิดเอามาวางปุ๊บมันจะมันจะขึ้นมาแบบ ง่ายๆเลยนะฮะให้คุณทำ fade in fade out นะฮะอย่างนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับโอเคถ้าง่ายๆ อันนี้คือง่ายๆนะฮะโอเค ก็ไอ้ส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือผมอธิบายด้วยความเร็วสูงนะ เพราะฉะนั้นมันก็แค่ หก นาทีนะ คลิปนี้มันค่อนข้างเร็วนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะไปตัดต่ออะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเค คุณก็อาจจะสังเกตอะไรแถวๆมุมนะฮะ โอเค ถ้าคุณเห็นก็เออโอเค ผมตัดต่อเข้าไปนั่นเองนะฮะ โอเคครับ โอเค เออ สุดท้ายครับ ถ้าเกิด อ่า เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อนว่ามันจะมีอะไรอีกนะ เราเอาเรื่องนี้ก่อนละกัน credit roll นะฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณทำหนังนะฮะ คุณอาจจะทำทำเครดิตด้านหลังแบบ อ่า เอามาที่ อ่า Media Generator นะฮะ เอ่อ หมวด Text นะฮะ จะมาอยู่ที่ Media Generator ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มา แล้วก็เลือกมาที่ Credit Roll นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็ลากเอามาวางได้เลยนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่มีเสียงให้ฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่เสียงเองนะฮะ มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ก็อย่างเช่น title นะฮะ โท นะฮะ โทโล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 นะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคครับ อ๋อ โทโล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 นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค บาย บายโลนะฮะ โอเค เอ่อ โล โอเคครับ โท นะฮะ โท โล โล แล้วก็ลีนะ โอเค ประมาณนี้เนี่ย แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้นะ ดูนะโทโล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 บายโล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 โทโลโลโลลี ประมาณนี้นะ โอเค แล้วคุณจะพากย์เสียงอะไรก็เรื่องของคุณนะ โอเคสำหรับการพากย์เสียงครับ อือหือ การพากย์เสียงนี่ประเด็นหลักนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ คลิกขวาบริเวณนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณต้องการทำ video track นะฮะ กด insert video track มันก็จะมี video track อย่างนี้นะฮะ โอเค กดอันนี้ก็กดปุ่ม delete ได้เหมือนกันนะ โอเค นะฮะ ถ้าเกิดเรากด audio นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการอัดเสียงครับ ให้คุณกดตรง ตรงนี้ฮะ แล้วมันก็จะให้เลือกที่ที่อยู่นะฮะ หลังจากนั้นนะ เราก็จะไปที่ อ่า สมมุตินะฮะ เราจะไปที่ อ่า ที่ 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 ที่ไหนก็ได้นะฮะ โอเค แล้วแต่ของมันนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็ก็กด delete all นะฮะ แต่ว่าถ้าคุณชอบก็นะฮะ ตามนั้นนะฮะ แล้วก็กดเร่งเสียงเอานะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้จบด้วยความเร็วสูงนะฮะ <laughs> โอเค video effect ก็ฮะ transition นะฮะ โอเค โปรเจกต์ทั้งหมดนะฮะ จะมาอยู่ที่โปรเจกต์ media นั่นเองนะครับผม โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ